นี่คือปิ่นโตครับนี่ปิ่นโตกระเป๋าจระเข้ใช่ไหมนี่
หนัง PVC
หนัง PVC
PVC ไม่ใช่หนัง
ปิ้งขนมปังอันนี้จะเป็นโคมไฟมีพัดลมนำดักยุงแล้วมั้งนี่
ดักยุง
ก็มี กันนอกจักรยานกันนักมอไซค์ เป็นหุ่นครับนี่นวดครับเครื่องนวดตัวนี้ครับสุภาพสตรีบางท่านเอาไปใช้ในทางที่ผิด อ๋อเอาไป สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องใจเกิ้งลูกอีสานครับผมวันนี้วันที่ 1 เมษายนนะครับวันนี้เป็นวัน หวยออกเข้าไปนะครับพี่น้องครับอยู่ที่ตลาดนัดวัดประดู่ครับจะพามาดู ของใช้ในครัวเรือนครับร้านนี้ครับเด็ดมากนะครับของมีเยอะแล้วครับร้านพี่วุฒิครับตรงกลางตลาดนัดวัดประดู่สาย1ครับเดี๋ยวตามใจเกิ้งไปพร้อมๆกันครับ Let's go มาแล้วครับผมสวัสดีครับผมจะพามาดูร้านนี้ครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าของเยอะแยะมากมายเครื่องใช้ในครัวเรือนครับเรากำลังตั้งร้านกันนะครับ เดี๋ยวพามารับชมครับพี่น้องครับ นี่อันแรกมาเบิ่งนี้เลยอันแรกมาเบิ่งนี้เลยครับอยู่ตลาดนัดวัดประดู่สาย1เด้อ นี่คือปิ่นโตครับนี่ปิ่นโตดูสิ มีหลายอันนะครับ1 2 3 4 5 6พูดนะปิ่นโต อันนี้คือ โถใส่ข้าวนะครับ มีจักรยาน จักรยานก็มีนะนี่ของเด็กน้อยครับนี่ โอ้แพงมาถามได้ครับมีเปลนอน เปลนอนครับถ้วยโถโอชามนะครับ เป็นกระเป๋าครับนี่กระเป๋าก็มีกระเป๋าโอ้ลายนางจระเข้นี่ กระเป๋าจระเข้ใช่ไหมนี่
หนัง PVC
หนัง PVC
PVC ไม่ใช่หนั
ใ
งแท้
บนี้แพงไหมครับนี่โอ้ครับมันซื้อเด้อเนี่ย
ใบละ 50 บาท
ลาย 50 บาทเองครับลายจระเข้ โอ้โห อันนี้หม้อหุงหม้อไม่หม้อธรรมดาหม้อหุงข้าว อันนี้เปิดร้านขาย เครื่องใช้ไฟฟ้าใช่ไหมครับ
เครื่องใช้ไฟฟ้าครับ
<laughs> วันนี้เยอะมากเลย
ขายทุกอย่างครับ
ขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่างที่ได้มาครับผม
นี่ครับโอ้โหของถูกๆนั่นนะครับอันนี้เป็นปิ้ง อะไรขนมปัง ปิ้งขนมปังอันนี้จะเป็นโคมไฟมีพัดลมนำดักยุงแล้วมั้งนี่
ดักยุง
มีกระทะหม้อไฟ มันจะกินปิ้งย่างครับนู่นปิ้งย่างก็มี และที่นอนก็มีครับที่นอนนะครับตอนนี้เป็นร้านที่นอนแล้วนะครับ มีร้านที่นอนแล้ว มีตะกร้า เสียงอะไรนะตับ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 ทำอะไร
มันเมาเมื่อวาน
โอ้ แมงเมาอยู่ใส่
เมื่อคืน
โอ้
แมงเม่าเยอะ
แมงเม่าบินเข้ากองไฟ นี่แมงเม่าก็ ใช้ได้ทุกอันนะครับใช้ได้นะครับมาเลือกซื้อกันได้นะครับอยู่ตลาดนัดวัดประดู่สาย1ไม่ว่าจะเป็นฝา ฝาหม้อฝา อะไรแก้วน้ำนี่ แก้วน้ำนี่ก็มี จะเป็นถาดนี่ ตลกชอบเล่นกันเนี่ยถาด หรือไม่มีเขียงก็มีเขียง เขียงมีนาฬิกา นู่นน่ะ ดูนาฬิกาครับ กระปุกออมสิน ก็มีนะครับ หรือเป็นตาช่างนี่ลองช่างมึงด้วยนี่ ช่างมึงด้วย โอ้หนัก60 กว่าด้วย นะครับ หลายอย่างนะครับร้านนี้ครับร้านพี่วุฒินะครับ พิกัดวัดประดู่สาย1นะครับผมตลาดนัดวัดประดู่สาย1ครับนี่เต็นท์จะเป็นสีชมพูนี่นะครับเข้ามาตรงกลางเลยนะครับนี่พิกัดนะครับ มีเยอะแยะเลยของยังไม่ตั้งหมดนะครับเดี๋ยวตั้งหมดก็มีเยอะเลยนะครับ เป็นหม้อก็มี หม้อก็มีนะครับหม้อใหญ่หม้อน้อยกะละมงกะละมัง นี่ตะกร้า หมวกกันน็อกก็มี กันน็อกจักรยานพนักมอไซค์ เป็นหุ่นครับนี่ หุ่นใส่เสื้อผ้า ชุดหุ่นนะครับใส่เสื้อ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องอบนะครับ น่าจะเป็นเครื่องอบมั้งนี่ อบเนื้ออบอะไรทุกอย่างใช่ไหม อันนี้จะเป็นทำขนม ลูกบักอึนะครับลูกบักฟักทอง นะฮะลูกบักอึลูกฟักทองครับ อันนี้ก็จะทำเป็นเคฟนะครับ มีเจ้าของร้าน เบิ่งเราเด้อ ไอ้ที่รีดผ้าหรือรีดอะไรนะครับรีดเกงในบนขึ้นหน่อยทีแท้
เสื้อแขนเสื้อ
อ๋อแขนเสื้อ นึกว่ารีดเกงในมันหน่อยพุ่นเนาะ นี่ครับเครื่องนวดครับเครื่องนวดตัวนี้ครับสุภาพสตรีบางท่านเอาไปใช้ในทางที่ผิด อ๋อเอาไปนวดขาครับแล้วมันต้องสั่นดืดๆๆนะครับ เตารีด เยอะแยะไปหมด
ค้ามาตลาดเยอะ
เรียกลูกค้ามาซื้อร้านพี่วุฒิเยอะๆครับ กำลังโปรโมทครับ นี่ฮะพิกัด เงิน สแกนก็ได้นะครับสแกนก็ได้นะครับ สแกนก็ได้มีหุ่นด้วย <laughs> นี่ของเด็กเล่นครับ เป็นของเด็กเล่นก็มี เป็นรถเป็นอะไร มีตัวญี่ปุ่นนะครับลายสไปเดอร์แมนก็มี ตัวญี่ปุ่น มีร้านพี่วุฒิร้านพี่วุฒิ ของใช้ นี่ยังไม่จัดเสร็จนะฮะถ้าจัดเสร็จเต็มพิกัดเลยซะเกิน เดี๋ยวนี้บรรยากาศมันจะเหมือนฝนจะลงนะมีลมๆแต่น่าจะไม่มี นะครับ นั่นคล้ายๆเหมือนลุงป้อมเลยครับลุงป้อมหรือเปล่านะไม่ใช่ลุงป้อม ไม่รู้
เอาแล้วเหรอเอาแล้วเหรอ
นะครับฝากมาดูครับเลือกซื้อเลือกหากันได้ครับ ตลาดนัดวัดประดูครับเด้อ
3 โมงแล้วมาแล้ว
จะ 3 โมงแล้วทางนี้ก็มีรถเข็นเด็ก ดูรถเข็นเด็ก รถเข็นเด็กครับนี่ครับ สภาพดีเลยนะสภาพดีเลยนะครับราคาไม่แพงนะครับมาสอบถามกันได้นะครับ นี่ครับ นั้นพีวุฒิวัดประดู่สาย1แต่ปินโตสวยนะ นะครับ กระเป๋าก็มี นี่ วันนี้วันหวยออกด้วยนะครับกำลังลุ้นกันอยู่นะครับว่าจะออกตัวไหนนะครับ จะหา นี่ยังกระเป๋า เป็นกล่องใส่ข้าวของเซเว่น เซเว่นนะครับ เยอะแยะไปหมดเลย
บักเมาบักเมา
เป็น ตู้เวฟไมโครเวฟ นะครับ ตู้เวฟไมโครเวฟ เยอะแยะ ตอนนี้ร้านจัดเสร็จแล้วครับผม ร้านจัดเสร็จแล้วนะครับนี่ครับผมมาเลือกกันได้เลยนะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับของใช้ ครับ ที่ร้านพิวุฒครับประดู่สาย1นะครับผม มีอะไรบ้างเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ โอ้ยทำขนมเป็นเหล็กอย่างดีเลยเนี่ย เหล็กอย่างดีเลย นี่เปรนอน ครับ มียัน ต่างหูก็มี มีดเมิด ช้อน ซีดี สายไฟวิทยุก็มี
มีตังค์ต้องขายแพงๆ
วิทยุก็มีฝาหม้อ ร้านนี้เลยต้องร้านนี้เลย นะครับผมเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะแยะไปหมดเลย นี่โดยประมาณนะครับคร่าวๆนะครับ นี่ครับของใช้เยอะแยะเลยนะครับ
เพราะว่ามันแน่น ผมก็จะเข้า
ซื้อกันเลยนะจ๊ะ วัดประดู่นี่เองไม่ไกลไม่ไกล ฝากกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งครับผมเรียนเชิญกันนะครับขอบคุณครับผม